ต้องอย่างนี้นะคะก่อน
ฟังเสียงดึง
ฟังเสียงดึงนะคะ แล้วก็จะเอามาโชว์ค่ะ
เออ
โชว์อย่างนี้นะคะโอ้ยเอาไปแกงเด้อ
โชว์ก่อน
ดูแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ มาพบมาพ้ออีกเช่นเคยครับผมกับ บ่าวขุนในช่อง Thomaskhuns in Italy นะครับ มื่อนี้จะพาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับแต่ว่ามันเห็ดเผิ่งนะพี่น้อง มื่อนี้จะพามาหาเห็ดไอ้ขอนสนนะครับ ที่ไอ้ในหลายประเทศเขาเอิ้นนะครับ แต่อยู่นี่เขาจะเอิ้นว่า chiodini นะครับ เดี๋ยวตามไปมานะครับว่า ผมจะได้หลายบ่ครับมื่อนี้ ตามเลยครับ นี่ก็เป็นป่าอยู่ใกล้บ้านครับ ก็ขับรถมากับประมาณ แค่กิโลเดียวนะครับ ป่านี่มันเป็นป่าที่เคยออกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันจะหลายบ่นะพี่น้อง อ่าเจอแล้วครับผมเจอแล้ว เมื่อกี้ก็เห็นคนอยู่ข้างล่างนะครับเขาสงสัยยังบ่ทัน ยังบ่ทันได้ย่างขึ้นมานะครับ นี่ครับผม เห็ดขอนสนนะครับ สกเป็นกอเป็นกอประมาณนี้นะครับผม เห็ดขอนสนนี่ก็มีหลายชนิดเด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นกอหรือว่าออกตาม พื้นดินนะครับ บางกอก็อาจจะออกใต้นะครับ ใต้ขอนนะครับ นี่ครับผม เราก็ต้องสายตาดีๆนะครับ ก้อนนี้ก็บานแล้วครับผม อันนี้ก็ยังบ่ทันบานนะเป็นข้างๆกัน เมืองจันก็คือเห็ดปวกบ้านเฮานะพี่น้อง ถ้ามันออกเป็นน่ะเป็นดอกเป็นดอกนะครับ นี่ครับผม ดอกอวบครับ แต่ว่าฝนมาตกหลายมื้อนะครับแต่ว่าอยู่นี่มันจะชื้นตลอดนะครับดอกก็ที่อวบจังหน่อย มาแป๊บเดียวครับผมใกล้เต็มตะกร้าแล้วครับ ไปย่างต่อครับผม เดี๋ยวไปหาในป่าน้ำอีกแป๊บหนึ่งครับ ข้างล่างก็มีคนย่างเลยพี่น้อง สงสัยเขาก็ติหูกันว่าเห็ดมันออกอยู่นี่ครับ เดี๋ยวลองไปถามเขามั้งว่าเขาได้หลายป่ะครับ เขาสิดาบ่เนาะมาญาติเขา ผู้เบา ผู้เบาซ้ำน้อย ไปสวัสดีกัน Buongiorno. Trovato?
Eh, qualcosa sì.
Ah, belli. Belli, belli. Pieno.
Qualcosa sì.
Pensavo no, perché è troppo secco, no?
Eh, invece
Invece c'è qualcosa.
qualcosa sì. Però è tardi, eh.
นี่เป็นนั่นผู้บ่าวนะครับผู้บ่าวอิตาลี ใจดีอยู่ครับบอกว่าถามว่าถ่ายวิดีโอได้บอกแกว่าได้อยู่พะนะ บ่ได้มาญาติแกนะครับนี่ บ่ญาติเก่าแล้วล่ะข้างบน มันก็ได้เต็มตะกร้าครับผม Bravissimo. Belli, eh?
Eh sì.
Anche ข้างบนก็จะมีนะครับในป่า บ่ไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าญาติ เดี๋ยวลงไปข้างล่างจังหน่อย Dentro, dentro là c'è andato dentro.
No.
Ah, perché ha detto mia sorella dentro qua c'è qualcosa ieri.
Sì?
Sì.
Ah, io non sono mai stato dentro là.
Ah, posso fare io allora?
Ah, vai, vai, vai.
Ciao.
Ciao, ciao, ciao.
แกมารยาทดีครับผม ปกตินี่ ถ้าถ้าเห็นคนอื่นมาเนี่ยเขาตีให้นะครับคนอิตาลี แต่เป็นนี่ มารยาทดีครับผม บอกว่าให้ไปหาเลยนะ นี่เป็นร่องรอยที่มีคนมาเอาครับผม ไม่ไหม้นะครับตัดขาผม นี่ผมอาจจะมาบ่ทันนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นนั่น ผู้บ่าวเมื่อกี้ก็ได้ครับผม ยังเหลือยังเหลือครับพี่น้องนึกว่าแต่ ผู้บ่าวเพิ่นเอาไปหมดแล้วครับอยู่ในป่าสงสัยแกเอาบ่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องเจอมีดผมครับผมไอ้เมืองนะครับผมมันอยู่ในป่านะครับ สงสัยผู้บ่าว แกแนมบ่เห็นครับผม ป่าน้ำ นี่ครับผม แล้วผมจัดการถากถางมาแล้วป่ะนี่ นี่ครับผมไม่ต้องย่านครับผมมีดมาพร้อม สิมีหนามแน่ได้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเมืองตอนนี้ครับผมทางป่าออกเรียบร้อยครับ สุดยอดครับ นี่ครับผมเห็นบ่ มันอยู่ในป่าน้ำนะครับผู้บ่าวเพิ่นนั่นบ่กล้ามาเมืองเมื่อกี้มันหกหมด ต้องเป็นที่ของผมบ้างนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ สุดยอดครับผม ก็เดี๋ยวเต็มตะกร้าได้พี่น้อง เต็มตะกร้าเลยครับ ตัดดินออกเล็กน้อยนะครับผม ไม่ต้องออกหลายเพราะว่าย่านคนไม่ญาติ สุดยอดครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปได้ป่ะครับเพราะว่าตะกร้าเอามา ตะกร้าเล็กน้อยนะครับอืมตะกร้าน้อยนะครับที่เอามา เมื่อกี้ผู้บ่าวแกผ่านมานะครับ <laughs> แกได้เต็มตะกร้าที่นี่แก บ่มีบอลไว้นะครับแกเลยกองไว้ ใต้ต้นไม้ก็บอกว่าให้ไปเอาเลยเด้อแต่ว่า สุดยอดนะครับคนแบบนี้ของผมก็เต็มตะกร้านะครับนี่ จักเสียวไปแบบใดนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปกองมาแล้วมาเอาไม้นะครับ เต็มตะกร้าแล้วก็ผมต้องเอาไปไว้เสียงไว้สักก่อนเดี๋ยวมาเอาไม้นะครับ บ่แม่นโลภเด้อพี่น้องคือว่ามีคนนั่น เขาสั่งแล้วก็ที่นี่ก็ต้องเอาไปฝากญาติพี่น้องนะครับ เพราะว่าปีนี้มันออกน้อยนะครับผู้ใดเห็นก็ แสดงว่าโชคดีนะครับผู้ใดบ่เห็นนี่ก็ ก็บ่ได้กินนะครับปีนี้เพราะมันออกน้อย เมื่อกี้ไปเก็บใต้ต้นไม้นะครับที่ตะกร้าได้เมื่อกี้เพราะว่ามันเต็มนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะมาเอาไม้นะครับเพราะว่ามันยังเหลืออยู่ในต่อนะพี่น้อง ว่าไง เดี๋ยวตามไปมั้งครับมันเหลือหลายปานใดนะ นี่ก็เป็นลักษณะป่าที่ เห็ดขอนสนหรือว่าเห็ด chiodini นะครับมันออกนะครับ เป็นป่าน้ำนะครับนี่เดี๋ยวยากในจักหน่อย เมาขี่เก่า แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำนะครับคนบ่เข้าไปนะครับพี่น้อง หกวันนี้ไปจะกล้าเข้าไปครับ โชคดีจะเอาเมียดมานะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมถางปลาออกเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมามองว่ามันเหลือหลายปานใดครับ นี่ครับผม เป็นกอเป็นกอนะครับ อยู่ในป่าน้ำ มาทางนี้กอหนึ่งครับผม นี่ครับ ดอกใหญ่อวบครับผมมันได้น้ำมันชื้นครับผมอยู่นี่ วิธีการเอาฮอกกับบ่ยากนะครับเขาก็งัดงัดขึ้นมาเป็นกอแบบนี้ครับ สุดยอดครับ งามครับครับพี่น้อง มันอวบนะครับ สดๆครับจากป่า พอดีมีคนแก่มานะครับผมก็เลยต้อง ถอยก่อน เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเอาไม้เพราะว่า ย่านแกหัววันมีเห็ดนะครับ เหลืออยู่สองสามกอครับเพราะท่านเอา เดี๋ยวผมจะขับรถอ้อมมาเอานะครับ เดี๋ยวแก้ไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวกลับไปตั้งหลักไหมครับผมเพราะว่า เถาพ่อใหญ่แล้วมันหาบอนที่ผมหานะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาของไปเก็บเดี๋ยวมาใหม่นะครับ ผม ใส่ในเสือไว้แล้วพี่น้องเพราะว่ามันนั่นหลายพอนะครับ พอดีถ้าพ่อใหญ่มากก็เลยเตรียมตัวบ่ทัน ว่าจะเอาใส่ตะกร้าอีก เดี๋ยวต้องไปไว้ในรถเดี๋ยวมาใหม่ครับ หลังจากกลับมารอบสองนะครับ ที่ ลุงเรามาผมกับเฝ้านี้ ทีนี้กลับมาใหม่ เราแนมบ่เห็นนะครับก็ได้ ครึ่งตะกร้าได้พี่น้อง นี่ครับผม ครึ่งตะกร้าครับผม ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนป่าใหม่ครับผม จังใดก็จะลืมติดตามนะครับ ว่าป่าใหม่นี่ผมจะได้หลายบ่ จังใดคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมนะครับ จังใดก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับให้บ่าวขุนนะครับ ในช่อง Thomaskhuns in Italy นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวขุนเฮ็ด คลิปดีๆนะครับให้พี่น้องเมือง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ